สวัสดีครับพบกับผมนัทพงศ์มาทองเกษตรพิทักษ์โลกครับโอ้โหตอนนี้แดดร้อนเปรี้ยงเลยครับมาอยู่ในสวนผักครับผักชนิดหนึ่งครับซึ่งเป็นผักกินผลนะครับเดี๋ยวมาพบกับเกษตรกรคนนี้เลยสวัสดีครับสวัสดีครับผมจะรุญศรีประเนินครับครับอยไอตลแหลมโคกสูงอ่ะอ่าอำเภอหัวใจจังหวัดจังหวัดนครจังหวัดนครศรีธรรมราชอ่านครศรีธรรมราชของเรานี่เองนะครับที่เราอยู่นี้ก็คือถั่วฝักยาวแปลงถั่วฝักยาวครับครับพื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่ครับไร่ครึ่งครับไร่ครึ่ง ่าคุยตรงประเด็นเลยไม่เป็นการเสียเวลาที่มันเขียวๆสวยๆงามๆอย่างนี้ได้ก่อนหน้านั้นเจอปัญหาอะไรไหมยอดเหลืองต้นแดงต้นเล็กยอดจะไม่เดินมีโรครามันหลายเรื่องมันสม,มบูรณ์ต้นอ่ะม,มันคือมันโซ่ผลผลิต<ส>มัน <ใบ S 1> น้อยเหลืองผลผลิตก็น้อยอไม่ออกลูกโอ้เจอปัญหามาพอสมควรเลยทีเดียวตอนนั้นจะตัดทิ้งเลยหรือเปล่ากเม่อกนเคยปลูกก็ขนาดขึ้นเม็ดครึ่งก็ทิ้งหมดแล้วอ๋อถ้าเจอแบบนั้นก็ผมไม่มียาอออ ก็คือปกติเราจะต้องทิ้งแล้วเนาะทิ้งหมดแล้วแต่ตอนนี้เอาอะไรมาฉีดพืทีครับฉีดไปกี่ครั้งสองครั้งเองสองครั้งเองครับห่างกันกี่วันประมาณสิบวันประมาณสิบวันสิบวันฉีดไปกี่วันถึงเห็นการเปลี่ยนแปลงสามสี่วันแค่สามสี่วันเหรอเห็นผลเลยมันเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยต้นมันสมบูรณ์ยอดก็ย่อยใบก็เขียวอืมเลยแล้วก็แตก ลูกแตกดอกมาจากลาอย่างนี้เลยใช่ไหมครับอย่างนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับเดินเดินพาเราดูนิดนึงฮะเนี่ยแตกเลยอที่ดูมาจากล่างเลยครับทำหุนก่อนเนี่ยทุกกาบใบครับอแล้วก็ฝักเป็นไงน้ำหนักดีไหมน้ำหนักดีกวัาก็สม่าเสมออืโอเคแสดงว่าครบรถครบทุกรถครบทุกชาติโอเคอย่างนี้แล้วพวกเคมีอะไรได้ลดไหมลดยาฆ่าแมลงยาเคมีก็ไม่ได้ใช้เลยเพราะว่าต้นมันสมบูรณ ลดไปในตัวเลยเนาะสังเกตก็นอนก็ไม่มีเมื่อก่อนในถั่วขักยาวมันนอนเยอะครับอปรากฏว่าเราก็ได้ลดเคมีด้วยตอนนี้เก็บผลผลิตมาแล้วกี่วันครับสิบห้าวันครับสิบห้าวันวันละประมาณกี่โลเจ็ดสิบถึงแปดสิบกิโลอ๋อเจ็ดสิบถึงแปดสิบกิโลก็ตอนนี้ก็ได้ประมาณสามหมื่นไปแล้วแล้วยังเก็บต่อไหมฮะเก็บต่อกับผมว่าเดือนก็ไม่หมดแล้วยังเก็บได้อีกไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าต้นยังสมบูรณ์เนาะ มันเยอะขึ้นข้างบนนั่นลูกอ่ะออนี่เที่ยช่วงนี้แปดสิบกิโลมันเก็บไปข้างล่างเลยเก็บจากข้างล่างข้างบนไม่ได้เก็บเลยที่เก็บไปข้างล่างที่อยู่ล่างอย่างเดียวอ้าวก็แสดงว่าเราสามารถได้ผลผลิตยอย่างต่อนเนื่องแบบนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับแล้วยังฉีดต่อไหมฉีดต่อครับอ่าแล้วเราจะใช้ต่อไหมครับใช้ต่ออการใช้ต่อเราเนี่ยเราไปฉีดกับพืชชนิดอื่นด้วยไหมฉีดครับผักไก่คะน้ากวางตุง้งฉีดตรงนั้นแหละผักชีก็ผมฉีดมะเขือก็ฉีดนาข้าวล่ะนาข้าวก็ฉีดโอ้โหแสดงว่า เป็นเกษตรกรตัวจริงเลยเนี่ยใช้หลายอย่างแล้วทุกอย่างที่เราไปฉีดได้ผลไหมได้ผลครับอืมโอเคอะแต่ไม่เป็นไรวันนี้เราคุยในเรื่องของถั่วฝักยาวก่อนประทับใจเรียบร้อยในส่วนของถั่วฝักยาวนะครับแล้วก็จะใช้ต่อไปเนาะครับนะครับในมุมมองคิดว่าแพงไหมไม่แพงครับทําไมไม่แพงเพราะผมมาคิดคิดเฉลีย่ยไอ,อห่หนึ่งช้อนต่อน้ำน้ำยี่สิบลิตรอะครับซองหกร้อยมันได้สี่สิบถังอะอืม พอถังนึงตอกัน15บาาทผมว่าถูกอ่ะโอ้ถ้าคิดอย่างนี้ได้ถือว่าดีมากๆถูกไหมครับอย่าไปเอาใหญ่นะครับอย่าไปสนใจเล็กเราตองคิดเปรียบเทียบของเค<อ>มีเคมีถังนึ่งแปดสิบบาทนเนาะผมเคยใช้ถังงแปดสิบถึงร้อยเคมีอ่ะครับผมอันนี้มันตกสิบกว่าบาทสิบกว่าบาทเองเออนะโอเคอ่ะคิดได้อย่างนี้สุดยอดมากเกษตรกร,รก,ก็จะมีเงินเหลือแล้วก็ได้ผลผลิตที่ดีแบบนี้วันนี้ต้องขอบคุณพี่นลลงมากครับแชร์ประสบการณ์ในส่วนของทัวร์ฟักยาวให้เราฟังนะครับโอ้สวยงามมากเลยครับไม่อยากเดินออกจากแปลงนี้เลยอ่ะ ผมนัทพงศ์บุทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ